สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ คนที่คุณนึกถึงเขา เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกคุณว่า บริวาร ความขัดแย้ง ตอนนี้มีความขัดแย้ง แก้วตาดวงใจ ว่าคุณ แล้วเขาคุณกับเขาขัดแย้งกัน ความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นในตอนนี้ แต่คุณก็เป็นแก้วตาดวงใจของเขา มีคุณ มีความสุข เป็นครอบครัวอบอุ่น มีพ่อแม่ลูกจุดมุ่งหมาย เขาคิดคือมีคุณเป็นครอบครัว บริวาร มีความสุข ลูกหลานบริวาร คนในครอบครัวมีความสุข เหมือนเขาเป็นคนมีความสุขความอบอุ่นนะคะ อยู่กับครอบครัวเพื่อนรอบข้าง บริวารหรือสัตว์เลี้ยง หลักฐาน เหมือนหลักฐานความจริง ความเป็นจริง ฉุนเฉียว ความไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการค่ะ อันนี้ก็ฉุนเฉียว นี่ก็ความขัดแย้งเกิดขึ้น อสังหาริมทรัพย์ ดูเขาก็มีความสุขมีคุณ แล้วก็วางแผนชีวิตคุณเป็นแก้วตาดวงใจ ครอบครัวที่อบอุ่นที่เขาคิดเขาต้องการ และจะเกิดขึ้น เก็บออม ช่วยกันเก็บออม ตอนนี้ดูเหมือนจะขัดแย้งกัน หักดิบ เด็ดเดี่ยว เด็ดขาด เหมือนเขาจะต้องทำให้ได้ดังที่คิดที่ต้องการ แบบหักดิบ คุณใสยังมีความซับซ้อน แต่เขาก็หาหลักฐานหาความจริง เหมือนเขาจะทำให้ได้ด้วยความ อยู่กับความซับซ้อนในหัวใจเขาคิดวุ่นวายหลายงานงอก มีภาระแบกรับเพิ่มเติม ของขวัญ คุณเป็นของขวัญที่มีค่า ที่มีความสุข มีคุณนะคะ ความสุขความสมหวัง เป็นของขวัญที่ดีสำหรับเขา คุณมอบให้นะคะ ความสุขความสมหวัง สมปรารถนา มีคุณเป็นคู่ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ บอกคุณว่า ดูเหมือนจะเป็นความมุ่งมั่นของเขา มีคุณ แก้วตาดวงใจครอบครัวที่อบอุ่น ร่วมกันเก็บ มีอสังหาริมทรัพย์ เกิดขึ้น ความไม่เข้าใจกัน ความขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้ง ด้วยความฉุนเฉียว แล้วเขาจะหักดิบ มันเขาเนี่ยค่ะ มีคุณเป็นแก้วตาดวงใจ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น มีอสังหาริมทรัพย์ แล้วเขาต้องการ เป้าหมายของเขาคือคุณ คือความสุข เขาจะหักดิบ ออกจากอุปสรรคปัญหา ไม่ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง ไม่ฉุนเฉียว มีความรับผิดชอบมากมาย งานงอก งานเพิ่มนะคะ รับผิดชอบมากขึ้น แล้วเขาก็กำลังคิดหาทางออก ว่าจะทำให้ได้ ในสิ่งที่เขาคิดเขาต้องการนะคะ เป้าหมาย มีคุณมีครอบครัวที่อบอุ่น คุณเป็นของขวัญที่มีค่า แต่ตอนนี้มีอุปสรรคปัญหาฉุนเฉียว ความไม่เข้าใจกัน เขาจะหักดิบออกจากอุปสรรคปัญหา แก้ไขปัญหา นะคะ เด็ดเดี่ยว เด็ดขาด เป้าหมายเขา เด็ดเดี่ยว หักดิบ เพื่อบรรลุเป้าหมายสำเร็จสมหวังที่เกิดขึ้นนะคะ มีคุณมีความสุข เขาทำให้ได้ นี่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็งานงอกขึ้นมา รับผิดชอบมากขึ้น แล้วเขาก็หักดิบ เขาจะทำให้ได้ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกคุณว่า ครอบครัวเนี่ยค่ะ คุณร่วมมือสร้างครอบครัวที่อบอุ่น ดูแลห่วงใยซึ่งกันและกัน ใจอ่อน เขาโกรธคุณไม่นาน โมโหไม่นาน ก็ใจอ่อนให้อภัย และเขาก็ต้องการให้คุณใจอ่อนให้อภัยเขาด้วย วิวาพาฝัน เพราะว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน การแต่งงาน ความสมหวัง เกลียดชัง ยังมีปัญหาต้องแก้ไข ปราสาททราย ยังมีความเปราะบาง ห่างไกลใจจาง อยู่ห่างอยู่ไกลกลัว การ นี่ก็สับสน เขามีแต่คำถาม ให้บอกคุณว่าคุณจะจริงจัง จริงใจกับเขาไหม รักเขาไหม นะอยู่ไกลกันห่างกัน กลัวความผิดหวัง ความเสียใจ ห่างใจจางห่างกัน ความไม่เข้าใจกัน มีอุปสรรคปัญหา ความเจ็บปวด ความทุกข์ แล้วก็เปราะบาง ความรักนี้ พร้อมที่จะพัง แต่เขาก็ ร่วมมือกัน สร้างครอบครัวที่อบอุ่น เป็นคู่กัน ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะ วิวาห์พาฝันการแต่งงาน เป็นคู่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ร่วมมือกัน แก้ไขปัญหา เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณอีกค่ะ เขาอยากบอกคุณว่า ความรัก ถ้วย คำแนะนำที่ไม่ถูกต้อง เหมือนเขาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องในตอนนี้กับคุณ โปรดให้เวลาฉัน เขาว่าเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน เขาขอเวลา เพราะเขาเนี่ยค่ะ ได้กระทำที่ไม่ถูกต้อง คำแนะนำที่ไม่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เขาขอเวลา เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใคร เหมือนรู้สึกกับคุณ เขาว่าเขานอนคิดเกี่ยวกับอนาคตระหว่างคุณกับเขา เขาคิดวางแผนอนาคต แสงสว่างเลยค่ะ เขาจะพบแสงสว่าง วางแผนอนาคตระหว่างคุณกับเขา ฉันรักคุณอย่างแน่นอน เขารักคุณ แต่เขาบอกว่าเขารักคุณอย่างแน่นอน เพราะเขาวางแผนชีวิต มองอนาคตระหว่างคุณกับเขา แล้วเขาก็เห็นแสงสว่าง หนทางที่เป็นไปได้ ชีวิตของฉันช่างสวยงามเมื่อได้พบกับคุณ เขาบอกว่าเขากำลังมาเชื่อสิ ฉันต้องการเวลา สำหรับ ฉันต้องการเวลาสำหรับฉัน อันนี้ก็ต้องการเวลา โปรดให้เวลา เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใคร เหมือนกับคุณ อันนี้เขาก็บอกว่าย้ำซ้ำ ต้องการเวลา ฉันต้องการทำให้คุณเมา ทำให้คุณรักเขาหลงเขา แล้วเขาวางแผนอนาคตระหว่างคุณกับเขา เขารักคุณต้องพบแสงสว่าง มองเห็นแสงสว่างชีวิตอนาคตระหว่างคุณกับเขา มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ความแข็งแกร่งตัวตนเขาแข็งแกร่งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อดทนต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา เอาชนะใจคุณ เพราะว่าเขาบอกว่าเขารักคุณอย่างแน่นอน ทำให้หัวใจเขาแข็งแกร่ง ความรักคือคำตอบนะคะ เขาย้ำซ้ำ ความรักคือคำตอบ เขารักคุณ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณอีกค่ะ อยากบอกว่า ฉันรักคุณโดยไม่มีเงื่อนไข เขาบอกรักคุณวันนี้บอกรัก ฉันรู้ว่าฉันเบี่ยงเบนความสนใจจากคุณ ฉันเสียใจที่ต้องโกหกคุณ แต่เขารักคุณ อย่างไม่มีเงื่อนไขที่ทำผิดไปเขารู้นะคะ เขาเสียใจที่ต้องโกหกที่ทำไม่ดีหรือสิ่งที่ผ่านมา ฉันอยากจะบอกคุณว่าฉันรู้สึกยังไง เขาอยากบอกคุณว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยากบอกว่า ถึงเวลาที่ฉันต้องรักษาตัวเอง ดูแลตัวเขา เขาขอเวลา เขาขอบคุณสำหรับบทเรียนทางจิตวิญญาณความรู้สึกที่ดีๆรักคุณ มีคุณอยู่ในความรู้สึกเขา เขาขอบคุณคุณ ที่ทำให้เขารู้สึกอย่างนี้ เพราะว่าเขารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันทิ้งคุณก่อนที่คุณ จะจากฉันไป แต่เขาเบี่ยงเบนความสนใจจากคุณ และเขา เสียใจ ที่เขาโกหกคุณ ฉันหวังว่าฉันจะสามารถแบ่งปันข่าวดีกับคุณ ทำสิ่งดีๆ อันนี้คู่กับไพ่โกหก เขาเสียใจ เขาจะแบ่งปันสิ่งดีๆกับคุณ เรื่องดีๆ ฉันรักคุณ เขาอยากบอกให้คุณรู้ เขารักคุณ เขาดึงดูดคุณมาก อยากอยู่ใกล้ๆคุณ มีคุณอยู่ใกล้ๆ ฉันอยากรู้สึกแบบนั้นอีกครั้ง